ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันพังไปหมด ทำงานก็ไม่ทัน ความสัมพันธ์ก็แย่ ทั้งเหนื่อยทั้งท้อ บางทีก็อาจถึงเวลาที่คุณต้องหยุด ให้ได้ทบทวนชีวิต ลองหันกลับมานั่งคุยกับตัวเองดูก่อน เพราะบางทีที่เราไม่สามารถจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตของเราได้ ก็อาจเป็นเพราะภายในใจของเรานั้นมันยังยุ่งวุ่นวายอยู่นั่นเอง บางทีชีวิตของเรานั้นก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดก็ได้ แต่มันก็อาจดูยุ่ง เพราะภายในใจของเรามันอาจยังไม่สงบ เหมือนการมองหาของหรือการทำงานในโต๊ะทำงานที่รก มองหาก็ยาก ยิ่งพยายามมันก็ยิ่งหงุดหงิด บางคนนั้นพยายามจัดการชีวิตด้วยการไปเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคน เปลี่ยนสถานที่ แต่ถ้าเกิดภายในใจมันยังว้าวุ่น ชีวิตของเราก็ยุ่งวุ่นวายเหมือนเดิม สาเหตุของปัญหานี้ก็คือ การไม่เคยจัดการใจของตัวเอง จิตใจที่ฟุ้งซ่าน คิดวน คิดมาก คาดหวังสารพัด สามารถทำให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่ายๆ สิ่งที่ควรถูกจัดการได้ง่ายๆ ก็กลายเป็นงานกองพะเนิน ที่ทำเท่าไหร่มันก็ไม่เสร็จ แต่คุณรู้ไหมว่าเราไม่จำเป็นต้องแก้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วปัญหาความอึดอัดนี้มันถึงหายไป แค่เริ่มจากการจัดระเบียบภายในใจของเราก่อน ขอให้เราเริ่มแก้ไขจากสิ่งใกล้ตัว พาตัวเองไปนั่งคนเดียวเงียบๆ สงบๆ สักสิบนาที อยู่กับตัวเอง โฟกัสที่ลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ลองสังเกตตัวเองว่าเรากำลังแบกอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่า ลองสำรวจตัวเองด้วยการเขียน เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้ เขียนที่คุณรู้สึกกังวลในตอนนี้ออกมา ทำให้ตัวเองได้ระบายความอึดอัดภายในใจออกมาบ้าง บางทีที่เรานั้นอึดอัด ที่เราว้าวุ่นใจ อาจเป็นเพราะว่าเรามีอะไรที่ถูกเก็บไว้ในใจอยู่มากมาย เมื่อคุณสบายใจขึ้นแล้ว ให้ลองถามตัวเอง ว่าอะไรคือหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดในตอนนี้ แล้วโฟกัสลงมือทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ แค่ใจคุณสงบขึ้นนิดเดียว คุณก็จะมองเห็นว่าจริงๆแล้ว ชีวิตมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น มันมีทางออกเสมอ แค่ที่ผ่านมาเราพยายามวิ่งทั้งๆที่ใจยังว้าวุ่น มันทำให้เราไม่มีสติมากพอ เพราะถ้าภายในใจเรายังไม่นิ่ง ก็ไม่สามารถมองสิ่งรอบตัวได้ด้วยความสงบ ขอให้จำไว้ว่าชีวิตที่วุ่นวายนั้นเกิดจากภายในใจที่ไม่สงบ ทำให้เราขาดสติที่จะวางแผนรับมือจัดการจัดระเบียบสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต จงฝึกใจให้สงบ เลือกให้ความสำคัญกับสิ่งที่ใช่ สิ่งที่มันสำคัญสำหรับคุณ และปล่อยวางสิ่งที่มันไม่จำเป็นที่ไม่มีประโยชน์ออกไปจากชีวิต ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองกันนะครับ